มาค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวสกลคนใจดีอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ ยาวไปเลย แบบอยากกินแบบเผ็ดเผ็ดเผ็ด บ่ได้ไลฟ์สดนานแล้วจ้าพี่น้อง มันบ่มีอารมณ์ร่วมจ้ะ มื้อนี้น้ำจันนะคะ แล้วก็แบบอาหาร นรกเรียกพี่ค่ะพี่น้อง ตำกุ้งสดเลย เสิร์ฟโฮสวีทจ้ะพี่น้อง เส้นข้าวปุ้น เพราะบ่มีมะฮุ่งจ้ะ แล้วก็มีนี่ แล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ยอดกฐินจ้ะพี่น้อง นั่นแหละ มาไฮไลท์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง นะคะพี่น้องค่ะ จ้ะ กินไปจ้ะ อันนี้สิให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิไลฟ์สดอีกจ้ะพี่น้อง เพราะมันบ่มีเวลา อันผู้บ่าวอันเอ็ดห้องโคเมอร์พี่น้อง โอ้ย แต่ว่าสั่ง แนวเลิกบ่ถือเจอก็เอาม้างเอ้อ ลูกก็เฝ้าอีแม่นู่น ลูกสาวเฝ้าอีแม่ แม่ก็นั่งเนาะ เห็นรูปเจ้าของอยู่พุ้น <laughs> จ้ะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง มาค่ะ น้ำจันแป๊บนะคะ รสชาติ โอ้ย เผ็ดคักจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ใส่ช้อนจ้ะ ใช้มือหยิบ โอเคเนาะ หน้าคนก็เลยจังเห็นเนาะ ชำรุดทรุดโทรมพี่น้อง เพราะบ่ได้อัน แต่งหน้าแต่งตา คือบ้านคือเมืองเขา <laughs> จ้ะ ขอบปัญญา อาทิตย์ที่แล้วกะ ศุกร์ที่แล้วกะไปขุดสวนพี่น้อง ก็เดือนหน้าพุ้นละ จังเอาอันพืชผักสวนครัวเข้าไปเนาะ จังไปลงน่ะนะ จ้ะ ไปเบิ่ง จ้ะ โอเคเนาะ สิพาย่างจ้ะพี่น้อง เดินมาดู เดินมาดู ของในสวนฉัน เยอะหกๆ อยู่ก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เตรียมพร้อมแล้ว มะเขือทงมะเขือเทศจ้ะ กะลงกะหล่ำจ้ะ นั่นแหละ เป็นกะหล่ำ กะหล่ำอัน กะหล่ำ เขาฮ้องกะหล่ำสีม่วงเนาะจ้ะ กะหล่ำสีม่วงนำ อันนั้น ผักอันสลัดเนาะ สลัดบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง อันนี้ซื้อมาจากอันร้านจีน 2 อาทิตย์ก่อนนั่นแหละ เม็ดมะระจ้ะพี่น้อง ก็เลยอันเอามาฝังเบิ่ง ก็เอาะสองจ้ะ ต้นดาวเรืองจ้ะ อันนั้นต้นแตงจ้า นี่ก็ดาวเรือง นี่ก็อัน เขาฮ้องไอ้ โอ้ย แม่นหยังเนาะ โอ้ย ลืมชื่อเนาะ มา มา ลงข้างล่าง นี่ไฮไลท์ตรงนี้ อันนี้อันเม็ดอันมะอึน้อยน่ะนะ แต่ว่าสามต้นนี้มะระจ้ะพี่น้อง ที่ผู้บ่าวซื้อเม็ดมาเฮ้อน่ะนะจ้ะ เม็ดมะระนะจ๊ะ มะระนะจ๊ะ จ้ะ โอเค มา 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 เนาะจ้ะ ก็เดี๋ยวหกสักน้อย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดห้องเนาะจ้ะ อันนี้ก็อันไอเบอร์กะเพราจ้ะพี่น้อง แต่อันเอาะก็เอาะ อันบ่เอาะก็บ่เอาะ บ่เอาะก็คือบ่เอาะเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะ นั่นคือต้นกระถินนะจ๊ะ โอเคเนาะจ้าพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ